ถ้าเรามั่นใจว่าทุกๆการทำความดีของเราจะมีคนแอบหมั่นไส้ มีคนแอบไม่พอใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาจะไม่ชอบเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราต้องมั่นใจ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเราไม่แคร์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องไม่แคร์ ต่อให้เขาไม่ชอบเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามที แต่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราไม่แคร์ ก็จะต้องมีหลักให้มั่นไว้ว่าหลักศีลธรรมเราก็ทำไม่ผิด หลักกฎหมายบ้านเมืองเราก็ทำไม่ผิด หลักศีลหลักธรรมหลักกฎหมายทั้งทางโลกทางธรรมเมื่อมันไม่ผิด ก็ก็สัก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยแล้วกัน ว่าเราไม่แคร์ ไม่ต้องไปแคร์ ต่อให้จะมีคนไม่ชอบและหมั่นไส้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามที ขออนุโมทนาทุกๆการทำความดี ไม่จำเป็นต้องแคร์ใครก็ได้ แคร์หัวใจตัวเองก็พอ ว่ามันจะไม่เจ็บปวดทุกครั้งที่ทำความดี ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ